เช็ดรองเท้าให้ฉันสิมันเปื้อน
มันไม่เกินไปหน่อยเหรอคะคุณ
น้ำหน้าอย่างเธออย่าเรื่องมากนะ พอไหม
มาประมูลงานเหมือนกันเหรอคะ
ไปนั่งตรงนู้นเลยเหม็นสาบกระจอกยังอยากสะเอะมาประมูลงานราคา10 ล้าน อะไรเนี่ยบริษัทก็ตั้งใหญ่โตแทนที่จะนัดคุยงานที่บริษัทนั้นมาที่นี่เนี่ยนะ ฝนก็จะตก นี่ถ้าไม่ติดว่าบอสสั่งนะไม่มาเหยียบที่นี่หรอก นั่งสบายๆอยู่ออฟฟิศดีกว่าอีก อะไรร้านข้าวแกง บ้านเลขที่ก็ถูกนี่ อะไรอ่ะนัดมาร้านข้าวแกง
มาประมูลงานหรือเปล่าคะ เชิญด้านในก่อนเลยค่ะ
ใช่
ตอนนี้บริษัทยังไม่เปิด กินข้าวก่อนไหมคะ
ไม่อ่ะปกติฉันไม่มานั่งกินแบบนี้หรอก แล้วออฟฟิศจะเปิดเมื่อไหร่
บ่ายโมงครึ่งค่ะ นั่งรอก่อนก็ได้นะคะ
เสียเวลาจริงๆเลย
นี่ ที่นี่หรือเปล่าที่เขามาประมูลงานกันอ่ะ
ใช่ค่ะ
เฮ้ย นี่มันโรงรถนี่ ขยับร้านไปตรงนู้นได้ไหมฉันจะเอารถมาจอด
ไม่ได้ค่ะ ฉันเช่าที่ตรงนี้ไว้เปิดร้านข้าวแกงค่ะ
เท่าไหร่เดี๋ยวฉันจ่ายเงินให้ก็ได้ รู้ไหมว่ารถ BMW ฉันอ่ะมันราคาเท่าไหร่ไก่แค่รถเข็นกระจอกกระจอกเนี่ยทำไมจะย้ายไม่ได้
ไม่ได้จริงๆค่ะ
แล้วรถฉันต้องมาตากฝนเนี่ยนะ
โอ๊ยจะเถียงกันอีกนานไหมรำคาญ
แล้วเธอมายุ่งอะไรด้วย
เขาเป็นคนมาประมูลงานเหมือนกันค่ะ
ได้ งั้นเดี๋ยวฉันเข้าไปรอในออฟฟิศแล้วกัน
ออฟฟิศยังไม่เปิดค่ะ ยังไม่ถึงเวลาประมูล ท่านประธานสั่งไว้ว่ายังไม่ให้เปิดค่ะ
แต่ฉันจะเข้า
คุณคะ เดี๋ยวกระจกก็แตกหรอกค่ะ มานั่งรอตรงนี้ก่อนดีกว่าค่ะ
มันแตกฉันก็มีปัญญาจ่าย และอีกอย่างหนึ่งนะฉันไม่นั่งหรอกเก้าอี้กระจอกกระจอกแบบนั้นน่ะ ไปหาเก้าอี้ดีๆมาให้ฉัน
รวยขนาดนั้นแล้วจะมาประมูลทำไมล่ะ
เก้าอี้ที่ร้านก็มีแค่นี้ละค่ะ ถ้าอยากได้เก้าอี้ดีๆ ก็ต้องไปนั่งที่ภัตตาคาร
ฉันจะนั่งตรงนี้มาเช็ดให้ฉันสิ
ทำไมฉันต้องไปเช็ดให้ด้วยล่ะคะ
ก็ฉันเป็นคนที่มาประมูลงาน ถ้าเธอไม่มาเช็ดให้ฉัน ฉันจะบอกประธานบริษัทให้ไล่เธอไปขายที่อื่น
ก็ได้ค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ
เดี๋ยว ไหนๆก็ไหนๆละ เช็ดรองเท้าให้ฉันสิมันเปื้อน
ทำไมฉันต้องทำขนาดนั้นด้วยล่ะคะ มันไม่เกินไปหน่อยเหรอคะคุณ
น้ำหน้าอย่างเธออย่าเรื่องมากนะ พอไหม
ได้ ฉันจะทำ ฉันก็อยากรู้เหมือนกันว่าพวกที่ชอบดูถูกคน มันจะเจริญได้ยังไง
เดี๋ยว หยิบเงินไปด้วย
เฮ้ย ที่นี่มีร้านข้าวแกงด้วยเหรอ
รับอะไรดีคะ
จะทันไหมเนี่ย
น่าจะทันนะคะ เพราะว่ายังไม่ถึงเวลาเปิดเลยค่ะ มีอาหารตามสั่งด้วยนะคะ
งั้นเอาข้าวไข่เจียวดีกว่าค่ะ ง่ายดี
ได้ค่ะ รอสักครู่นะคะ
เออไม่เห็นมีกระทะกับเตาเลยอะค่ะ
อ๋อ พอดีว่าต้องเข้าไปทำข้างหลังนะคะ พอดีว่าถ้าทำข้างนอกควันจะเยอะ รอสักครู่นะคะ
แต่งตัวแบบนี้มาประมูลงาน10
ค่ะ
ล้านเนี่ยนะ กินข้าวไข่เจียวด้วย
มาประมูลงานเหมือนกันเหรอคะ
ไปนั่งตรงนู้นเลย เหม็นสาบ
อ๋อ ค่ะ ขอโทษค่ะ
ไปนั่งฝั่งนู้น ฉันไม่ชอบกลิ่นไข่เจียว เดี๋ยวเหม็นติดเสื้อ
บอสคะ พอดีว่าหนูลืมเอกสารไว้บนรถบอสอะค่ะ บอสอยู่ไหนแล้วคะ เออได้ค่ะ ส่งเมลมาก็ได้ค่ะ เดี๋ยวหนูหาที่ปริ้นเอา ค่ะ ขอบคุณค่ะ
มาประมูลงานยังไม่พร้อมอีก กลับไปเลี้ยงควายไป
หืมหอมจังเลยค่ะ
ค่ะ
หอมตรงไหน เหม็นไหม้หึ่งเลย
เอาพริกน้ำปลาหรือซอสไหมคะ
ไม่เป็นไรค่ะออมไม่ชอบใส่ค่ะ
ค่ะ
คงอยากได้น้ำปลาร้ามากกว่าสิท่า คนอะไร ต้นทุนชีวิตก็ต่ำ กระจอก ยังอยากสะเอะมาประมูลงานราคา10 ล้าน
ทำไมเหรอคะ แค่เขากินข้าวไข่เจียว คุณก็ไปดูถูกว่าต้นทุนชีวิตเขาต่ำ คนมีเงินร้อยล้านพันล้าน เขาก็กินข้าวไข่เจียวกันทั้งนั้น สมัยนี้คนที่ดูถูกคนมันไม่ได้ดีหรอกค่ะ
อ๋อเหรอ เดี๋ยวฉันจะประมูลงาน10 ล้านให้ดู แล้วฉันจะจ้างเธอมาขัดส้วมให้ออฟฟิศฉัน <laughs> นี่เธอมีกุญแจแล้วไม่ยอมไขให้พวกฉันเหรอ
บอสสั่งไว้ค่ะว่าถ้าไม่ถึงเวลาห้ามเปิดค่ะ
หลบไป
สมน้ำหน้า
เป็นอะไรหรือเปล่าคะ
ไม่เป็นไรค่ะ คุณรีบเข้าไปห้องบอสเถอะ เดี๋ยวไม่ทันพวกเขา
คุณไม่เป็นไรแน่นะคะ
โอ้โห อะไรวะเนี่ย เนี่ยเหรอ ห้องทำงานท่านประธานที่จะใช้ประมูลงาน เล็กเท่ารูหนูเนี่ยนะ
โอ้ยอย่าขี้คุยไปหน่อยเลย แต่ว่าพูดก็พูดเถอะ ห้องแม่บ้านฉันยังใหญ่กว่านี้อีก
ระดับฉันน่ะขอนั่งเก้าอี้ใหญ่เลยแล้วกัน
นี่คุณ เรามาหัวกันไหม เราแบ่งงานกันคนละครึ่ง
เฮ้ย อย่าพูดเล่นนะ เอานะ
มันไม่น่าเกลียดไปหน่อยเหรอคะ
ไม่สอนสักเรื่องได้ไหม สารรูปอย่างเธอไม่คู่ควรที่จะมาพูดกับพวกฉัน
ค่ะ ขอโทษค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่บริษัทวีคิดสมายนะคะ ฉันประธานบริษัทค่ะ
ประธานบริษัท
ประธานบริษัท
แล้วแม่ค้าขายข้าวแกงข้างล่างล่ะคะ
ฉันเองค่ะ ฉันอยากทดสอบผู้เข้าร่วมประมูล เพราะว่างานของเราเกี่ยวกับงานบริการ ผู้ร่วมประมูลจึงต้องมีจิตใจที่ดีค่ะ คนที่ดูถูกคน เหยียดหยามคน ไม่เหมาะที่จะมาประมูลงานนี้ค่ะ
ท่านประธานคะ ไม่ให้โอกาสรันสักหน่อยเหรอคะ
คุณสมบัติไม่ผ่าน เชิญค่ะ
ท่านประธานครับ ผมไม่ได้ดูถูกท่านประธานเลยนะครับ เพราะว่าคนเราดูกันที่การแต่งตัวไม่ได้ครับ
ดี พูดได้ดี งั้นฉันขอทดสอบคุณสมบัติของคุณหน่อยได้ไหม เช็ดรองเท้าให้ฉันสิ
เออ
ทำได้ไหมล่ะ
ได้ครับ สะอาดแล้วครับท่านประธานข้างโน้นด้วยครับ เรียบร้อยแล้วครับท่าน ท่านประธานครับหวังว่าท่านประธานจะไม่หลอกให้ผมทำฟรีนะครับ
ไม่หรอก นี่ค่าจ้างของเธอที่เช็ดรองเท้าให้ฉัน
เออ
รับไปสิ แล้วออกไปจากบริษัทฉัน
สวัสดีค่ะ
ไม่ต้องทำขนาดนี้หรอก เรารู้จักกันแล้ว ยินดีด้วยนะ เธอประมูลงานนี้ได้แล้ว
จริงเหรอคะ
จริงสิ จำไว้นะ เธอเป็นคนดีอยู่แล้ว ไม่ดูถูกคน ช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ แบบนี้แหละที่ฉันต้องการ
ค่ะ
จำไว้นะคะ จงให้เกียรติเพื่อนมนุษย์เราด้วยกัน ไม่พูดจาเหยียดหยามจนทำให้คนอื่นเสียความมั่นใจ เพราะมันสื่อว่าเราเติบโตมาในสังคมแบบไหน ควรพูดและทำแต่สิ่งดีๆ เพื่อสังคมที่ดีต่อไปนะคะ
เปิดร้านอาหารแต่ให้เขามากินฟรีเลี้ยงเขาไปทั่ว ที่นี่ร้านอาหารนะไม่ใช่สถานสงเคราะห์
พี่ตาหาอะไรอ่ะ
ก็เงินที่พี่จะไปฝากธนาคารนะสิไม่รู้หายไปไหน
เป็นไงรสช็อกโกแลตอร่อยไหม อร่อยสิ เค้กร้านเธอเนี่ยอร่อยทุกรสเลยเนาะ
เธอก็ชมเกินไป
อ้าวฟอง การบ้านที่ครูสั่งอ่ะ เธอทำยัง
อ๋อ ทำเสร็จแล้วน่ะ ก็ไม่ค่อยยากเท่าไหร่นะ แล้วเธอล่ะทำเสร็จยัง
โห ฉันยังไม่ได้จับเลย เฝ้าร้านทั้งวันเหนื่อยจะตายอยู่แล้ว
ไม่ยากหรอก เดี๋ยวฉันช่วยสอนก็ได้ สบายสบาย
จริงเหรอฟอง งั้นเดี๋ยวฉันเลี้ยงเค้กก้อนนี้เป็นการตอบแทนนะ
โห ไม่ต้องขนาดนั้นหรอก
ไม่เป็นไรเพื่อนกัน เธอจะสั่งอะไรอีกป่ะ ร้านฉันอร่อยทุกอย่างเลยนะ
แค่นี้ก็พอแล้ว
แหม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 ยายดาวใจป่าจังเลยนะ เปิดร้านอาหารแต่ให้เขามากินฟรี เลี้ยงเขาไปทั่ว ที่นี่ร้านอาหารนะ ไม่ใช่สถานสงเคราะห์
พี่ต้าฟองน้ำเขาเป็นเพื่อนหนูนะคะ
เออ น้องดาว เดี๋ยวเรากลับก่อนก็ได้
ไม่ต้องฟองน้ำเพราะร้านนี้ก็เป็นร้านของฉันเหมือนกัน พี่นั่นแหละ อย่ามายุ่ง ต่างคนต่างอยู่สิ
ได้ ถ้ามันส่งผลกระทบถึงฉันเมื่อไหร่นะ เห็นดีกันแน่
นี่ฟองน้ำ อย่าไปใส่ใจเลย พี่กีตาร์เขาก็เป็นแบบนี้แหละ ฉันละเบื่อ
มันก็จริงอย่างที่พี่เธอว่านะน้องดาว
ไม่จริงสักหน่อย เธอมาช่วยฉันนะ ไม่ได้มาขอกินฟรีเฉยๆ ถ้าไม่มีเธอ ฉันคงแย่แน่ๆ
เดี๋ยวมันจะมีปัญหานะดาว
ไม่มีปัญหาหรอก อย่าเพิ่งกลับนะ อยู่เป็นเพื่อนฉันก่อนนะ นะนะนะ
ตอนที่ฉันไม่มีใคร
อยู่ต่อก็ได้
ไม่ว่าเหงาหรือเศร้าเพียงใดก็มีแต่เธอช่วยปลอบใจดูแลไม่ห่าง
เย้ฟองน้ำน่ารักที่สุดเลย มากินกัน
รู้ว่าเป็นแค่เพื่อนกัน
พี่ตาหาอะไรอ่ะ
ก็เงินที่พี่จะไปฝากธนาคารนะสิ ไม่รู้หายไปไหน
เอ้า หายไปได้ไงอ่ะพี่ เมื่อเช้าดาวยังเห็นอยู่เลยนะ
ก็นั่นน่ะสิ พี่ว่าพี่นับแล้วก็ถือมาแล้วนะ ต้องเป็นเพื่อนตัวดีของเธอแน่ๆเลย
ทำไมพี่กีตาร์คิดอย่างนั้นน่ะ
ก็เพื่อนเธอจน เห็นเงินเขาก็อยากได้น่ะสิ ไม่เห็นแปลก
พี่อย่ามาโทษเพื่อนหนูนะ ลืมไว้ที่ไหนหรือเปล่า คิดดีๆ
แล้วเพื่อนเธอหายไปในเวลาที่เงินหายนะ มันพอดีเกินไปหรือเปล่า
ฟองน้ำไปเข้าห้องน้ำค่ะ ไม่ได้หนีไปไหน
นี่มันซองเงินนี่ เห็นไหมเพื่อนเธอขโมยไปจริงด้วย ฉันบอกเธอแล้วใช่ไหมว่าอย่าให้มันกระทบถึงฉัน ฉันจะแจ้งตำรวจจับเพื่อนเธอ
ฟอง นี่เธอขโมยมาเหรอ
ไม่ใช่อย่างนั้นนะน้องดาว
อย่ามาโกหกหลักฐานคามือขนาดนี้
เราไปเจอมาในห้องน้ำ เราเลยจะเอามาให้เธอเนี่ย
ห้องน้ำ วันนี้ก็ขายได้เยอะเหมือนกันนะเนี่ย แต่มันจะเยอะกว่านี้ถ้าไม่มีเพื่อนอย่างน้องดาวมากินฟรีทุกวัน ฮัลโหลครับ อ๋อใช่ครับ อ๋อไม่เปลี่ยนหรอกครับแพ็กเกจเดิมมันก็ดีอยู่แล้วนะครับ ตอนนี้ผมไม่สะดวกคุยนะครับ ผมจะเอาเงินไปฝากธนาคารครับ เออ ครับครับครับ โทรมาอะไรตอนนี้คนยิ่งรีบๆอยู่ เออ พี่ขอโทษนะที่ใส่ร้ายเธออะแล้วก็ขอบคุณนะที่เอาเงินมาคืนน่ะถ้าเงินมันหายไปพี่ต้องเดือดร้อนแน่ๆเลย
ไม่เป็นไรค่ะ
นี่พี่กีตาร์พี่ต้าต้องหัดมองโลกในแง่ดีให้มากกว่านี้นะคะ แล้วก็อย่าไปเที่ยวดูถูกใครมั่วซั่วทั้งๆที่ไม่รู้จักนิสัยเขาเลยสักนิด
รู้แล้วนะพี่ขอโทษอีกรอบก็แล้วกัน
ขอโทษอย่างเดียวคงไม่พอมั้งคะ
เลี้ยงขนมก็ได้เอ้าสั่งเลยเต็มที่เลยนะ
ต้องอย่างนี้สิ เลือกเลย
อร่อยหมดนั่นแหละแหม
อะไรอะไร
สั่งเลย เออ
กีตาร์เลี้ยงนะเนี่ย
เออ
ตอนที่ฉันไม่มีใคร ไม่ว่าเหงาหรือเศร้าเพียงใดก็มีแต่เธอช่วยปลอบใจดูแลไม่ห่าง รู้ว่า